บอกว่าการโค้ชคือการช่วยให้ผู้อื่นเขาได้ปลดปล่อยศักยภาพด้วยวิธีของเขาเอง โดยไม่ได้ไปชี้นำ โดยไม่ได้ไปชี้แนะ โดยไม่ได้ไปบอกไปสั่ง หรือไม่ได้เข้าไปในส่วนของการบำบัดรักษาหรือเยียวยา และอีกข้อหนึ่งซึ่งมีประโยชน์มากๆกับโค้ชสากลแบบนี้ก็คือจริยธรรมการโค้ช เราจะมีจริยธรรม จรรยาบรรณของการโค้ชที่ต้องปฏิบัติตาม ทำให้ผู้รับการโค้ชเนี่ยเขามั่นใจไว้วางใจ และเป็นตัวของตัวเองที่จะปลดปล่อยศักยภาพของเขาออกมาได้ คนเราควรจะมีเป้าหมายของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว อย่างที่สองที่การโค้ชช่วยได้ก็คือช่วยแก้ปัญหา ใครมีปัญหาชีวิตอะไรมา เรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็เช่นเดียวกัน หลักการโค้ชจะใช้วิธีการพัฒนาระบบการคิด เพื่อให้คนที่เห็นตัวเองเกิดความตระหนักรู้สู่ปัญญา เพราะฉะนั้นถามว่ามีประโยชน์กับใคร มีประโยชน์กับทุกคนเลยนะครับ เป็น สามร้อยหกสิบ องศา คำว่า สามร้อยหกสิบ องศาคือเราสามารถจะโค้ชใครก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อน พี่น้องคนรู้จักครอบครัว หรือแม้กระทั่งโค้ชเจ้านาย การโค้ชไม่ได้เป็นการไปแนะนำให้ความรู้เขา เราเป็นกระจกเพื่อไปสะท้อนให้เขาเห็นตัวเอง และที่สำคัญก็คือเราสามารถจะโค้ชตัวเองได้ด้วย ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆ ถ้าคนไทยไม่ว่าจะมากแค่ไหน รู้วิธีการโค้ชตัวเอง มันจะเห็นสัญญาณออกมาว่าเขาจะเข้าใจตัวเอง เห็นศักยภาพของตัวเอง มีสติอยู่กับตัวเอง เพื่อรู้ว่าตอนนี้อารมณ์ของเขา ความคิดของเขา มันจะช่วยหรือฉุดเขาให้เข้าไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการ หรือช่วยให้เขาก้าวข้ามปัญหาของเขาได้ และการโค้ชเป็นทางรอดที่ทำให้มนุษยชาติของเราเนี่ยสามารถยังคงความเป็นคนที่มีครบทั้งสามองค์ ทั้งฐานกาย ฐานใจ ฐานคิด เป็นทางรอดที่คนรุ่นใหม่ต้องการจะได้รับ คนปัจจุบันนี้เราจะไม่ควรใช้แค่เป็นทางเลือกว่าวันนี้ก็จะเลือกมาใช้ วันพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่เลือกมาใช้ แต่มันเป็นทางรอดสำหรับพวกเราครับ
International Coaching Week จัดโดยสมาคมสหพันธ์การโค้ชนานาชาติสาขากรุงเทพค่ะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราเรียกว่าสัปดาห์การโค้ชแห่งชาติ วันนี้ค่ะที่เรามาคุยอ่ะเราพูดถึงเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในการโค้ชเราเรียกมันว่า COACHING Platform พี่มองว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เป็นทางรอด ทางรอดหมายถึงว่ามันเป็น Marketplace อยู่บนแอปพลิเคชันมือถือ แล้วก็มี web-based ด้วย ที่โค้ชอะค่ะสามารถพาตัวเองไปอยู่ในนั้น แล้วก็เนื่องจากเป็นแอปพลิเคชันเนาะมันก็จะสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายทำให้ลูกค้าค่ะสามารถพบเจอโค้ชได้ง่าย มันจะทำให้การโค้ชที่ถูกต้องอะถูกเผยแพร่ไปสู่มวลชน สาธารณชนได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่การโค้ชอย่างถูกต้อง การโค้ชที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้คนนะคะ จะได้เผยแพร่ไปสู่ภาคครัวเรือน ภาคองค์กรได้ง่ายขึ้น ในต่างประเทศอ่ะเขาใช้แพลตฟอร์มในการที่เป็นสวัสดิการของพนักงาน หมายความว่าเวลาพนักงานอยากหาที่ปรึกษา ไม่รู้จะคุยกับใคร เขาก็สามารถใช้แพลตฟอร์มนี้ได้